สำหรับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสที่ห้า
อืม
อันนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ คือเราต้องย้ำเตือนกันหน่อยเพราะว่าวันนี้เปิดให้ลงทะเบียนสำหรับคนที่ไม่เคยเข้าร่วมมาก่อนเลย เข้าไปได้เลยนะครับที่เว็บไซต์นะครับสำหรับเราเที่ยวด้วยกันนะจะเปิดให้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์นะครับหกโมงเช้าถึงสามทุ่มแต่ย้ำนะอันนี้ที่เขาเปิดเนี่ยก็คือคนที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการมาก่อนเลยและต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุ
อืม
สิบแปด ปีขึ้นไปก็เข้าไปที่เว็บไซต์ซึ่งระบบเนี่ยจะให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆโดยผู้สมัครต้องใช้เบอร์โทรศัพท์สำหรับลงทะเบียนรับสิทธิ์ซึ่งต้องเป็นเบอร์เดียวกับที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยพอสมัครแล้วจะได้
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการลงทะเบียนภายใน สาม วัน ซึ่งหมายความว่าคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยนะครับจะต้องมี G Wallet เพื่อที่จะเอาเงินจาก G Wallet เนี่ยไปใช้จ่ายในโครงการเราเที่ยวด้วยกันนั่นเอง
ค่ะ
ก็จะจองที่พักได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบหก เมษายน